สวัสดีครับ กลับมาพบกับ BKK Game อีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Warface นะครับ Warface นะ ก็เป็นเกมแนว FPS นะครับ เหมือนกับเกม CSGO นะครับ Point Blank หรือว่า Special Force นั่นเองนะครับผม ก็เป็นเกมแนว ที่เราสามารถเล่นได้เป็น Free to Play นะครับ ซึ่งเล่นใน Steam นั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับก็ถูกสร้างขึ้นมาจาก Cry Engine นะครับ ซึ่งตัว Cry Engine นั้นก็สร้างเกมดังๆหลายเกมนะครับ น่าจะพอรู้จักก็น่าจะเป็นเกมชื่อว่า Far Cry นะครับ ถ้าคนไหนแนวเกมนี้น่าจะพอคุ้นๆอยู่นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับมี 4 อาชีพให้เราได้เล่นนะครับ มี Rifleman นะครับ Medic Engineer แล้วก็ Sniper นะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับก็ยังเป็นเล่น มี EU นะครับยุโรปนะครับก็อเมริกา แล้วก็มีตุรกีเพิ่มเข้ามานะครับ แต่เท่าที่ลองนี่ยังเล่นตุรกีไม่ได้นะก็เล่นในส่วนของ EU กับ อเมริกาไป NA นะครับผมก็ เน็ตบ้านเราถามว่าเล่นแล้วมี lag บ้างไหมก็นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่า ยังเล่นได้นะครับ ยังไงก็อยากให้ลองเล่นกัน ดูนะครับผม ตัวเกมถึงแม้จะเป็นเล่นแบบ free to play นะครับ ก็มีการขายของในเกมนะครับก็จะมีเงินนะครับ เงินเครดิตนะตัว K นะ แล้วก็เงิน ในเกมนะแน่นอนครับเงิน K นี่ก็ต้อง เติมเงินจริงเข้าไปนะครับ ใช้ระบบ เล่นฟรีแต่ว่า ขายของในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันให้ดูกันแบบคร่าวๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันในส่วนของ Versus นะครับ ก็เป็น สู้กับคนด้วยกันนะครับ โหมดก็มีอยู่หลายโหมดนะครับ แต่ว่าเราจะ วันนี้จะเล่นโหมดนี้แล้วกันนะครับ Team Deathmatch นะครับผมกด Play ครับเขาก็จะหาห้องเลยนะครับ สังเกตได้ว่าตัวเกมนั้นก็มีความสวยงามในระดับหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ ด้วยตัวปืนตัวอะไรแสงเงาของตัวเกมก็ถือว่าสวยงามนะครับ ตามหลักของ เกมที่ทำมาจาก CryEngine นะครับผมก็จะ ภาพก็จะมีความสวยงามอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ถามว่าต้องใช้คอมที่กินสเปคพอสมควรนะครับ เพราะว่า Engine นี้ ขึ้นชื่อนะครับเรื่องภาพแล้วก็ กินสเปคด้วยอยู่แล้วนะครับผม เขาจะให้เราซ้อมก่อนนะระหว่างรอห้องห้องมาแล้วครับผม จะมี 2 ทีมนะครับ Warface ทีมกับ Blackwood ทีมนะครับเขาจะแบ่งกัน ก็เป็นถ้าเป็นเคาน์เตอร์ก็จะเป็นตำรวจกับโจรนะฮะถ้าเป็นเกมอื่นก็จะเป็นแบ่งกันเป็นแล้วแต่นะในเกมนี้นะก็จะแบ่งกันเป็น2ทีม ก็ใช้สีน้ำเงินกับแดง นะครับเป็นตัวแบ่ง ตอนนี้เราก็ รอผู้เล่นอื่นโหลดเข้ามานะครับ สังเกตได้จากการแท็บ สถานะนะฮะ เกมนี้ก็มีระบบแน่นอนครับระบบยศเข้ามานะครับแล้วก็เก็บ ตัวค่าประสบการณ์นะครับเพื่อปลดล็อก ตัว ปืน นะครับที่เราจะใช้ได้นะครับ โอเคครับ ด้านนี้นะครับ ตัวเกมนั้นนะครับมีระบบหลายอย่างที่เราจะแนะนำต่อไปนะครับ โอเคครับ โอเคครับเอาละตอนนี้ เราอยู่แบ็กบูทนะครับนำไป 5-2 แล้วครับ เอาละครับ ขึ้นได้ไหมฮะ ฉากนี้นี่ผมไม่คุ้นเท่าไหร่ รู้สึกว่าพวกนี้เขาจะ ช่ำชองเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห มาไงเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับยังงงฉากอยู่นะฮะฉากนี้นี่ไม่คุ้นเลยนะ ต้องเจอแล้วครับ โอเคครับได้2คนแหมด้วยความฟุก จุดน้ำเงินในแผนที่นะฮะคือพวกเราสีแดงคือศัตรูครับผม เอา เจอซูเปอร์สตาร์เกมเมอร์ยิงนะครับผม คลิกขวาดูเพื่อนนะฮะ แต่ถ้าเราอยากเกิดเลยนะครับก็ กด ตัว Space Bar การบังคับในเกมนี้ครับ WASD ก็เหมือนกับเกมแนว FPS ทั่วๆไปเลยนะ เดี๋ยวนะครับ เอาละ คลิกขวาซูมนะครับ จะยิงเพื่อนกันเองโอ้โหเรานำไปเร็วมาก 21-12 ยิงกันแบบทื่อๆนะฮะ อันนี้เราเป็น Rifleman รู้สึกว่า โอ้โห โดน แหม โดนจนได้นะอ่ะลุยครอบครับ สังเกตว่าเรากดแท็บนะฮะดูปิงเราได้ไหมฮะปิงนี่แดงนะฮะแต่ก็ยังถือว่าเล่นได้นะครับ คือต้องเข้าใจว่าเซิร์ฟเวอร์มันไม่ได้มีอยู่ใน เอเชียนะฮะ เรายิงตรงนี้แหละ เพราะเรายังไม่คุ้นฉากนะฮะ ออกไปนี่เจอแน่ๆ ระเบิดนะเรามีนะแต่ว่าเราลืมใช้ เนี่ยเขาจะสไลด์ได้นะวิ่งไปแล้วกด F เดี๋ยวจะทำให้ดู นะ เนี่ย โอ้โห โอ้โห กำลังปาเลยนะ โอเคครับ 1-1 อ่ะ มีสถิติให้ดูด้วยครับว่าเหมือนคู่แข่ง ตัวเกมนี้ค่อนข้างที่จะภาพสวยงามครับผม 5-5 นะฮะ เรารอดักแถวนี้แล้วกันนะ ระเบิดมีก็ใช้ซะหน่อยฮะ เดี๋ยวไม่ได้ใช้นะครับผม แอบยิงฮะ โอเคครับ โอ้โหจะตายแล้ว เดี๋ยว โอเคครับ เจอซูเปอร์สตาร์เกมเมอร์ อีกแล้วนะครับโอเค มาครับ ลืมไปเลยนะครับว่า กดเกม เนี่ยใช้ซะหน่อยฮะระเบิด โดนนะครับมี ยิงได้ฮะ เราจะเล่นดูคร่าวๆดูก่อนฮะ โอ้โห กระเด็นเลยนะฮะ โอเคครับ7ตายค่า7ตาย5โอเคครับไม่เป็นไร อันนี้ก็ซุ่มอยู่ตรงนี้แหละไปเลยครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ยังไม่โดนใครเนี่ย5 นาทีนะเวลาในเกม โอ้โหโดนแล้วเราโดนแล้ว โดนจนได้ครับผม มี4อาชีพในเกมครับฉะนั้นปืนที่ใช้ก็จะถือได้ไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะ มุมนี้แน่ๆ โอเคครับมาถึงบ้านเราเลยนะฮะ ไม่ใช่เล่นนะ เนี่ยอ๋อเก็บได้ด้วยนะเดี๋ยวขอ ซูมนะฮะ มากระโดดยิงเราเฉยนะครับผม 8ตาย7นะไม่เป็นไรครับ อุ้ย เก็บก่อนได้ไหม ยังเสียดายอยู่ อาชีพเรานี่เกิดมาจะไม่ใช่ปืนนี้นะฮะ ดังนั้นเราก็แอบเก็บ เพื่อร่วมทีมไปแล้วกัน โอ้โหไม่ทันยิงนะครับผม เหลืออีก4 นาทีครับผม เอาระเบิดไปก่อนเลยแล้วครับ เหมือนจะมีระเบิดมา ตรงนี้ต้องเจอแน่ๆออกไปขวา นี่ดาวเก่งเนี่ย โดนนะครับแต่ว่าเขายังไม่ตาย อ๋อเป็น6-6นะฮะ อ้าว โอ้โหแม่นจริงๆนะครับผมตาย9ซะอย่างนั้นนะ อ่ะ ไป มีแน่ๆ โดนนะครับแต่ว่าแน่นอนครับเขาแค่บาดเจ็บ โอ้โหโดนจะได้ฮะ สไลด์มาเลย สถานการณ์หนักแล้ว โอ้โหมาแล้ว เริ่มมาใกล้ๆแล้ว โอ้โหไม่ตายนะครับผม คิดว่าต้องมามุมนี้แน่นอนครับ2 นาทีครับโอ้โหเรายิงไป99ข้างเรา ตายไป12ซะอย่างนั้นนะครับผม อ้าวโห เขาเร่งนะ เขาเร่งครับเขาเร่งอีกข้างนึงนะเหลือเวลาอีก โอ้โหยิงตายรัวๆ โอ้โหเขามาถึงบุกเขาบุกมาถึงฐานนะ ต้องออกแล้วฮะ โอ้โห เกือบตาย โอเคครับยังได้ตัวหนึ่งครับ โอ้โหเลือด กด F เป็นการสไลด์นะครับ เราต้องวิ่งแล้วก็สไลด์ เราถึงจะสไลด์ได้นะ โอ้มาถึงนี่เลย โอเคครับได้อีกตัวครับ เหลืออีก1 นาทีนะครับโอ้โหอีกทีหนึ่งลุกหนักมากครับผม มาถึงฐานนั่นเลยนะฮะ เรียกว่าไม่ให้ออกไปเลยเดียวนะ 91ตาย12โยนระเบิดมาทีนี้ ที่เห็นในนี้คือจะมีอาชีพหนึ่งครับเขาจะวางกับระเบิดได้วิ่งผ่านปั๊บ ศัตรูโดนระเบิดตายเลย เกมนี้ก็ถือมีความหลากหลาย พอสมควรครับผม สไลด์ไปเลยเชีย เอา โดนระเบิดอีกแล้วเหรอ โอเคครับผม20 วิ ใช้หน่อยแล้วกัน ไปครับ ต้องมาแน่ๆมุมนี้ ยิงหนักไปเลยโอเคครับ เกมจบครับผมข้างเราก็ชนะไปนะครับ ถือว่าตัวเกมนะครับก็ทำออกมาได้ ใช้ได้นะครับเราติดมายืนเท่เหมือนกันนะครับผม อันนี้เขาก็จะเอาผู้เล่น5คนแรกดีสุดนะครับมายืนก็แน่นอนครับ มีอยู่7คนยังไงเราก็ติดอยู่แล้วนะครับผม อันนี้เป็นการเพื่อรอเล่นด่านต่อไปนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับ ใครอยากจะลองเล่นนะผมว่าแนะนำเลยเป็นเกมที่ ผมเองก็เล่น Counter Strike อยู่แล้วนะครับคิดว่าเป็นเกมที่ ถือว่าสนุกนะครับแล้วก็มันไม่แพ้กันเลยนะครับถ้าใคร ชอบเกมฟรีนะครับแล้วก็เป็นเกม แนว FPS นะครับผมว่าเกมนี้ น่าจะเป็นเกมที่ ถูกใจหลายๆคนนะครับผม อยากให้ ลองไป เล่นดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำตัวลิงก์ เพื่อให้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแนะนำนะครับการเล่นเกมนี้กันแบบละเอียดขึ้นนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยยังมี รายละเอียดอีกพอสมควรเลยนะครับที่เรายังไม่ได้พูดถึงในตัวคลิปแนะนำ อันนี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่กับเกม Warface นะครับ ใน คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ